สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเราขอขอบคุณสำหรับกิจกรรมเสวนาและเสียงเพลงอันไพเราะซาบซึ้งปรีเปรม ในท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นในวันนี้ พวกเราดีใจเมื่อได้ยินเสียงเพลง เป็นความสนุกสนานเบิกบาน เต้นรำไปตามจังหวะเสียงเพลง เป็นการยกคลื่นการสั่นสะเทือนสูงให้กับพวกเธอและพวกชาวฟ้าได้เช่นกัน ความรัก ความสุข ความเบิกบาน เป็นคลื่นความถี่สูง ไปแทนที่พลังงานลบได้เป็นอย่างดี พระแม่ธรณียิ้มด้วยความสุขและเบิกบานใจ โลกยุคทองตื่นรู้มีการยกระดับในสภาวะที่อยู่ท่ามกลางมรสุมโลก 3D มองเห็นทั้งขาวและดำ สุขและทุกข์ในเวลาพร้อมกัน ในเวลาท่ามกลางของการตัดสินใจด้วยสติและปัญญาว่าสิ่งใดๆล้วนเป็นอนิจจัง จะยึดจะเลือกแต่สิ่งที่ดีที่รักที่ชอบแล้วเกลียดสิ่งที่ชังย่อมเป็นไปไม่ได้ พวกเธอจะออกจากโฮโลแกรมมายาได้ต้องเห็นทุกอย่างแล้ววางสิ่งทั้งหลายออกมา เกิดการตระหนักรู้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน เห็นมายาทั้งหมด เห็นสัจจะความจริงแก่นแท้ของโฮโลแกรมมายา แล้วถอยเดินออกมาด้วยความรัก ความเมตตา ยอมรับเชื่อใจและวางใจ ขณะนี้สภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ให้พวกเธอจงระวังดูแลสุขภาพ ปรับร่างกายให้สมดุล ดื่มน้ำอุ่นๆ เพื่อให้ร่างกายสู้กับอากาศที่หนาวเย็น มันเข้าหาภายใน ทำความสงบ ความอบอุ่นจะอยู่ณกลางใจ ข้างนอกมันคือมายา สร้างโลกแห่งความจริง จากภายในด้วยความเชื่อและศรัทธา จักรวาลมองเห็นและดูแล มอบทุกสิ่งทุกอย่างกับคลื่นการสั่นสะเทือนในระดับเดียวกัน จงอย่าวิตกกังวลกับมายาที่สร้างมากับโลก 3D ทุกสิ่งแท้จริงสำเร็จได้จากคลื่นการสั่นสะเทือนจากภายในณศูนย์กลางใจของเธอเอง พวกเราชาวฟ้าคอยดูแลและอยู่เคียงข้างกับพวกเธอเสมอ หากคลื่นพลังงานของพวกเธอยกระดับเป็นคลื่นพลังงานสูง ขยายจากกระสีก็จะได้รับเห็นรับสัมผัสกับพวกเรา ทีมฟ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ภายในของเธอเอง ขอจงเชื่อใจวางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ